สวัสดีครับ ก็ปีที่ผ่านมาของ Cerebrum เนี่ยก็เป็นปีที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเรามีเหตุการณ์ต่างๆที่ผู้หนึ่งไม่ไม่คาดฝันนะครับ แล้วก็มันก็ impact lifestyle เรา สำคัญที่สุดเนี่ยส่วนหนึ่งของปีที่แล้วนี่ก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า ซึ่งโควิด สิบเก้า เนี่ยการระบาดครั้งใหญ่ของโลกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทั่วโลกเนี่ยรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยเขาพยายามป้องกันและรักษาเนี่ยหลาย ๆ ประเทศก็สร้าง solution ขึ้นมานะครับไม่ว่าเรื่องของการจะสร้างแอปพลิเคชันนะครับในการทำเรื่องของ contact tracing อะไรต่างๆ มันช่วยได้ระดับหนึ่ง ส่วนหนึ่งที่เป็น concern มากเลยที่เป็นทำให้คนกังวลมากเลยก็คือเรื่องของความเป็นส่วนตัว privacy เนี่ยคือบอกเฮ้ยเครื่องมือถือเราจะโดนแฮ็กหรือเปล่า ข้อมูลส่วนตัวเราจะถูกรัฐบาลแอบดูจะตามไปนู่นนี่นั่น คิดไปต่างๆนานา ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบให้การลงแอปเนี่ยไม่มากเท่าที่ควร แล้วก็ท้ายสุดแล้วเนี่ยมันก็เป็น solution ที่ไม่ได้ตอบโจทย์ ก็ในช่วงที่ผ่านมาจริงๆ เราก็พยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่างนะครับนะครับ ก็มีไอเดียวันหนึ่งตอนช่วงที่ตอนนั้นช่วงกำลัง peak เลยของของโควิดเนี่ยผมก็ได้ รับโทรศัพท์จากเพื่อนเพื่อนสนิทกันเลยที่สิงคโปร์โทรมาว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยประเทศสิงคโปร์เนี่ยมีการพยายามจะสร้าง solution ใหม่ ๆ ขึ้นมาในการป้องกัน อย่างที่บอกไปว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าวันนี้แอปเนี่ยความน่าเชื่อถือเนี่ยมันต่ำถ้าวันนี้เราจะพูดถึงว่าจะทำยังไงให้สามารถที่เราจะติดตามผู้ป่วยที่ติดโรคโควิด ให้เราย้อนกลับไป สิบสี่ วันว่าเราไปเจอใครมาบ้าง ติดต่อกับใครไปที่ไหนอะไรต่างๆนานาเนี่ย พูดจริงๆทำได้ยาก เพราะเนี่ยเขาเลยคิดว่าเขาสามารถที่จะพัฒนาฮาร์ดแวร์ตัวหนึ่งเนี่ยซึ่งสามารถตอบโจทย์ที่ทำงานได้เหมือนแอปเลย แต่จะไม่มีเรื่องของ privacy เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือไม่สามารถ track เรื่องของ location ได้ ไม่สามารถเอาข้อมูลส่วนตัวได้ ไม่สามารถแฮกได้ต่างๆนานาเนี่ยเพื่อนผมก็ต่อมาว่าเอ้ยมันมีโปรเจกต์เนี้ยที่รัฐบาลเนี่ยอยากให้พัฒนาเรื่องของ consumer electronics เนี่ยเข้ามา bid เข้ามาประมูลนะครับให้กับรัฐบาลสิงคโปร์เพื่อนผมก็มาชวนว่าเอ้ยไปประมูลกันดีกว่าโปรเจกต์นี้น่าสนใจมากเพราะมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบช่วยมนุษยชาติได้ ก็หลังจากที่ผมตอบตกลงว่า เอ้ย ลุยกัน แต่มีข้อแม้ข้อเดียวนะในในถ้าเราจะลงทุนลงแรงกันแล้วเนี่ย ทางเดียวเลย เราต้องชนะโปรเจกต์นี้ไม่ง่ายนะ มี ยี่สิบสี่ บริษัทชั้นนำจากทั่วโลกนะครับ บริษัท อาร์ แอนด์ ดี ชั้นนำจากทั่วโลกเลยมา bid โปรเจกต์นี้กัน เพราะมันเป็นโปรเจกต์ที่ก็หนึ่งเนี่ยสามารถสร้างโปรไฟล์ให้กับอองค์กรนั้นๆ สองคือเป็นโปรเจกต์ที่สามารถช่วยคนต่อไปเนี่ยเครื่องมือตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถนำมาใช้ซ้ำได้ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ที่ผมว่าสร้าง Impact พอสมควร ก็หลังจากที่ได้รับโจทย์แล้วเนี่ยหนึ่ง ข้อจำกัดของของโปรเจกต์นี้เนี่ยข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็คือนี่คือเรื่องของราคาทำไมต้องราคาโปรเจกต์นี้เนี่ยรัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเพื่อแจกให้ประชากรเขานะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้แจกเนี่ยต้นทุนต้องต่ำที่สุด สอง คือเรื่องของเวลาเพราะว่าเรื่องของการระบาดของโรคมันกระจายเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือที่จะเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหานี้คือมีเครื่องมือที่ ผลิตให้ทันมาไม่ใช่อีกหกเดือนเสร็จอีกปีนึงเสร็จเนี่ยคงคงคงไม่ทันโรคอาจจะระบาดบานปลายมากกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเวลาเนี่ยก็สำคัญเราทำงานกันทั้งวันทั้งคืนครับอยู่หนึ่งสัปดาห์ก็ดูเรื่องของหลักๆเลยคือหนึ่งเรื่องของขนาดจะทำยังไงเนี่ยให้ขนาดเนี่ยเล็กที่สุดสองคือเรื่องของวัสดุวัสดุนี้จะทำยังไงให้ทั้งถูกและดูดีท้ายสุดแล้วเนี่ยรูปแบบของดีไซน์เนี่ยก็ตอนนั้นก็คิดว่าเฮ้ยทำยังไงให้มันมินิมอลที่สุดดูเป็นกลางที่สุดนะครับใช้ได้ทั้งผู้ชายใช้ได้ทั้งผู้หญิงหนึ่ง สองคือตัวพลาสติกเนี่ยมันต้องมีตัว indicator ที่จะส่งสัญญาณ แอล อี ดี ว่าไอ้ตัวนี้กำลังทำงานอยู่ผลโดยรวมๆเนี่ยข้อจำกัดมันเยอะการนำไปใช้จริงจะทำยังไงให้คนสามารถพกพาไปทุกๆที่ในทุกกิจกรรมของเขาได้คนที่ไปใช้เนี่ยไม่ใช่แค่ประชาชนทั่วไปรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ทหารอะไรต่างๆเนี่ยการใช้งานอะไรต่างๆรูปแบบต่างๆเนี่ยมันก็ต่างออกไปก็เป็นโจทย์นะครับที่ที่ผมบอกว่าเราต้องเอาเรื่องพวกนี้มายำให้เสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์ก็พอผ่านไป พอเราทำงานอย่างที่บอกว่าก็หามรุ่งหามค่ำกันนะก็สิ่งหนึ่งที่เราต้อง test โดยด่วนเลยวันนี้เนี่ยการพัฒนาผลิตภัณฑ์มันสามารถลดขั้นตอนลดเวลาได้เยอะเลยก็คือเราทำ ทรี ดี Print ขึ้นมานะครับตัวตัวโทเค็นเนี่ยดูขนาด form factor เอ้ยใช้ได้ไหมซึ่งต้องบอกอีกทีว่า partner ของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัท engineering firm ที่เป็นระดับ top ของโลกเลยด้วยความที่เขาพยายามจะบีบทุกอย่างนะครับบีบทุกอย่างให้อยู่ในแผงวงจรขนาดเล็กเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็ต้องทำ test print ออกมาดูแผงวงจรใส่ไหมข้อสำคัญนะครับคือไอตัวโทเค็นตัวนี้เนี่ยต้องอยู่ได้อย่างน้อยหกเดือนในมุมมองต่างๆเนี่ยดูแลเริ่มมีลุ้นละเริ่มมีลุ้นตอนนั้นก็ลุ้นนะครับว่าโอ้โหยี่สิบสี่บริษัทจากบริษัท top เราจะติดไหมเพราะรอบแรกเนี่ยจะใช้เวลาจะคัดจากยี่สิบสี่บริษัทเนี่ยเหลือแค่ประมาณสี่บริษัทลุ้นรอกันอยู่หนึ่งสัปดาห์ ก็ มีข่าวดีว่าเฮ้ยเราติดใน shortlist ด้วยว่าเราติดหนึ่งในสี่เนี่ยตอนนี้ก็ลงมารายละเอียดรอบสองละพอผ่านมารอบสองเนี่ยความยากก็คือว่าทำยังไงให้ถูกกว่าเดิมอีกก็มาบี้กันอีกงานนี้ก็คือจริงๆต้องยกเครดิตให้กับทาง engineering firm นะว่าเออเขาเก่งจริงนะกว่าจะบีบทุกอย่างได้ให้เล็กขนาดนั้นได้เนี่ยก็ต้องใช้ทั้ง know how ทั้งต่างๆไอ้นี่คือต้องทำให้เล็กแล้วถูกเนี่ยโอ้โหไอ้นี่ครับเป็นโจทย์ที่ผมว่าหินมากๆซึ่งพอผ่านไปรอบสองเรา submit อีกรอบหนึ่งเนี่ย ก็ไม่กี่วันนะครับเราก็ได้ฟังข่าวดีว่าโอ้เราเป็นบริษัทที่ชนะการประมูลครั้งนี้เขาจะเอาไปผลิตนะห้าล้านชิ้นแล้วแจกคนทั้งสิงคโปร์จริงๆผมก็เสียดายนะจริงๆประเทศไทยเราน่าจะได้ใช้เลยนะพอรัฐบาลสิงคโปร์โอเคทำสัญญาเนี่ยก็เริ่มลุยเลยครับ
More than one point seven five million Trace Together tokens have been snapped up since September. Distribution was rolled out in phases involving over one hundred community centers, such as this one in Kembangan.
We've had to increase our order uh, of tokens, and basically by February, end of February twenty twenty-one, we would have manufactured and have delivered up to five million tokens. So that's clearly enough for everybody who needs to.
This one I was surprised to see is very nice and small and cute. It's easy to put in the pocket.
It's gonna be more convenient and easier because you just have to, I guess, carry it around with you. It was a hassle that you had to take out your phone every time and then check in and check out.
ก็ฝากเอาไว้ครับยังมีโปรเจกต์ลักษณะนี้เนี่ยอีกเยอะเลยนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังเจอกันคลิปหน้าครับ